สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกคนช่วงนี้หน้าร้อนรักษาสุขภาพกันหน่อยนะคะ อากาศร้อนดื่มน้ำเยอะๆนะคะ วันนี้แม่ค้าจะมา เอา ซิ่นหมักโคลนแบบแบบสีอ่อนๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อ่ะเทรนมาแรงคือสีอ่อนนะคะ สีเบาๆ สีหวานๆ สีพาสเทลเลยค่ะ เป็นซิ่นหมักโคลนสุโขทัยนะคะ ผ้านุ่มๆ พริ้วๆนะคะ แต่เราอัดกาวให้เรียบร้อย แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุโขทัยเลย คือผ้าเรามีชื่อเสียงเรื่องผ้าหมักโคลนนะคะ อ่า สีสวยลายสวยนะคะ เป็นงานทอยกดอก งานทอมือทุกผืนนะคะ มาผืนแรกกันเลยค่ะ เป็นทางลงนะคะ เป็นทางลงอย่างนี้ค่ะ เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆค่ะ เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ จะแทบจะเป็นสีครีมเลย สีน้ำตาลอ่อนๆ เป็นลายอ่าดอกบัวนะคะ ลายไทย น้ำตาลอ่อนๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นลายทางลงแบบนี้นะคะ เราอัดกาวให้เรียบร้อย ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางอยู่ที่ สองพันสามร้อย บาทค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ลายทางลงเรามีหลายหลายสีนะคะ สีฟ้า สีงาช้าง สีชมพู สีโอรสนะคะ เรามีหลายสี แต่วันนี้เรามาให้ชมสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ สองพันสองร้อย บาทค่ะ ผืนต่อไปท่านใดอยากได้เป็นสีโทนชมพูนะคะ ช่วงนี้งานแต่งเยอะนะคะ เป็นตริมชมพู อันนี้ก็จะเป็นลายผักแว่นเล็กๆนะคะ เป็นโทนชมพูเลยค่ะ โทนชมพูอมม่วงนิดๆนะคะ เป็นลายแบบนี้แล้วก็ อ่า ตรงปลายก็จะเป็นเล่นเล่นสไลด์สี เป็นสีโทนแบบนี้นะคะ แล้วก็โทนชมพูเขาจะเป็นหวานใช่ค่ะ เป็นลายแบบนี้นะคะ สวยงามค่ะ โทนชมพูอ่อนๆนะคะ สองพันสองร้อย บาทค่ะ สองพันสองร้อย บาท มาผืนที่สามก็หวานหวานนะคะ เป็นสีโทนแบบไข่ไก่โอรสโอรสนะคะ สีโทนไข่ไก่ แล้วก็จะเราจะสไลด์ออกสีประมาณนี้ค่ะ มันออกโทนชมพูโอรสนะคะ ชมพูโอรส แล้วก็เล่นหัวซิ่นแบบนี้ เรามีภาพนิ่งให้ดูท้ายคลิปนะคะ ผืนนี้หวานมากค่ะ สีชมพูอมโอรสนะคะ ไข่ไก่เนี่ย ยกดอกเขาเป็นยกดอกไข่ไก่นะคะ ยกดอกสีครีม ยกดอกสีครีม ประมาณนี้ นี่เลยนะคะ สีสวยนะคะ ของจริงสวยมาก คือสีอ่อนเนี่ย เวลาเราทำคลิป มันจะสว่าง จริงๆแล้วสีสวยมากนะคะ สีโทนอ่อนๆค่ะ สีนี้เลย เป็นชมพูอมโอรสนะคะ สองพันสองร้อย บาทค่ะ สีนี้ยิ่งสวยหนักเลย เป็นชมพูอมม่วงนะคะ เป็นชมพูอมม่วง ลายผักแว่นเล็กๆนะคะ โทนชมพูอมม่วงแบบนี้เลย ชมพูอมม่วง นะคะ เป็นงานสไลด์สี ชมพูอมม่วง ลายเขาเล็กๆแข็งแรงมากเลยนะคะ ลายจะเป็นประมาณนี้ อ่ายกดอกเขาสีเงินนะคะ และยืนพื้นด้วยสีชมพูอมม่วง นะคะ สองพันสองร้อย บาทค่ะ ไปดูหน้าเฟซก็ได้นะคะ เพจร้านบานเย็นผ้าทอ ชมพูอมม่วงนะคะ ชมพูอมม่วง สองพันสองร้อย บาท อันนี้ม่วงเลยนะคะ เป็นม่วง ม่วงคราม ม่วงโทนอมฟ้านะคะ เป็นม่วงเข้ม เล่นสลับกับชมพูนะคะ เป็นลาย อ่า เป็นลายผักแว่นค่ะ เป็นโทน อ่า ม่วงครามนะคะ ม่วงเข้ม ม่วงไปทางฟ้านะคะ สวยค่ะ ม่วงครามนะคะ ม่วงคราม แบบนี้เลย สองพันสองร้อย บาท อัดกาวเรียบร้อย เย็บวงเรียบร้อยพร้อมนุ่งนะคะ ท่านใดจะเอาไปตัดสำเร็จ ก็แกะตะเข็บออกเอาไปตัดสำเร็จได้เลยค่ะ สองพันสองร้อย บาทค่ะ มาผืนสุดท้าย ผืนสุดท้ายก็หวานหวานนะคะ จะเป็นโทน อ่า เทาเงินนะคะ เป็นเทาเงินยืนพื้นด้วยออกอมฟ้านิดๆนะคะ เป็นลาย อ่า ดาวกระจายค่ะ เป็นสีเทาเงินอมฟ้านะคะ อ่า จะบอกว่าผ้าหมักโคลนเนี่ยเขาจะเล่นสีนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่ได้สีเทาเลยก็จะอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่อันนี้จะเป็นยกดอกสี เงินนะคะ แต่ยืนพื้นสีออกเทาอมฟ้า ยกดอกสีเทาเงินนะ สีเงินนี่แหละค่ะ ก็จะออกแนวประมาณสีเงิน เงินอมเทานะคะ สีเงินอมฟ้าอมเทา แหมพูดยากเหมือนกันนะคะ แต่สีเขาหวานมากสวยมาก ถ้าไม่แน่ใจก็ต้องไปดูที่เพจร้านบานเย็นผ้าทอ จะมีภาพนิ่งให้ชม นะคะ Facebook นะคะ ใครเล่น Facebook ก็เข้าไปดู เพจร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ สีเขาจะประมาณนี้เลยค่ะ สีเทานะคะ ฟ้าอมเทา เทาอมฟ้านะคะ สวยงามมากค่ะ หมดไปแล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็มีมาให้ชมอยู่ประมาณ ห้าหก ผืนนะคะ อันไหนที่เราได้มาใหม่เราก็จะนำนำมาเสนอนะคะนำมารีวิวค่ะ เราไม่ใช่เป็นการไลฟ์สด เพราะฉะนั้นชมแล้วโทรศัพท์มาได้เลย หรือว่าไปชมที่ Facebook ร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ จับจองกันเลยค่ะ หรือจะโทรศัพท์มาโดยตรงหาแม่ค้าเลยนะคะ เบอร์นี้เลยที่อยู่ในคลิปนี้เลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แชร์ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ผ้าทอมือมันทอช้าค่ะ นานได้นะคะ เพราะฉะนั้นกว่าจะเขาจะวนจะเวียนมาในสีที่ท่านชอบก็จะไม่ค่อยมีมานะคะอ่าสำหรับคลิปนี้คงจบลงเพียงเท่านี้ แล้วพบกันในคลิปต่อๆไปนะคะ